เอาละค่ะกลับมาแล้วนะคะในช่วงที่2ของรายการของเรานะจ๊ะ
ใช่แล้วนั่นเองนะฮะกลับมาในช่วงนี้นะครับเรายังคงพูดถึงประเด็น SMS กันอยู่นะฮะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยกำลังแบบจะออกไปกินเลยนะผลไม้อยากจะกินไงผลไม้
กินอะไรอะคะ เมื่อกี้อยากกินอะไร
อะไรนะอ๋อผลไม้เหรอจริงๆอ่ะเป็นคนชอบกินทุเรียนมาก
ชอบมากแต่มันเหม็นนะ
มีเรื่องเล่า เรื่องหนึ่งนะฮะคือว่าเป็นคนชอบกินทุเรียนแล้วทีนี้คือคุณแม่ก็ให้ไปซื้อลูกหนึ่งแต่บังเอิญแบบว่าลูกหนึ่งเนี่ยต้องแบ่งทั้งครอบครัวไง แต่ทีนี้ด้วยความอยากไงอยากจะกินคนเดียวก็ซื้อมา2ลูกแล้วเอาอีกลูกหนึ่งเนี่ยไปซ่อนไว้ในตู้เสื้อผ้า
โอ้ เพื่อ
<laughs> กลัวไงกลัวคนอื่นมาเห็น
อ๋อกลัวแย่งกลัวคนอื่นมาแย่ง
ใช่แล้วหลังจากนั้นลืมไงลืม
เหม็น
<laughs> เน่าคาตู้เสื้อผ้าโดนแม่ตีเลยตอนเด็กๆนะฮะอ่ะอันนี้ไม่ใช่เป็นปัญหาที่ผลไม้ละมันเป็นปัญหาที่ตัวเรานะฮะเอาเป็นว่าใครที่มีปัญหานะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการรับประทานผลไม้นะฮะลองส่งมาว่า
อี โอ้ เป็นปัญหาที่พี่ใหม่
ผลไม้ที่คุณเนี่ยชอบจะเป็นอะไรก็ตามนะและมีปัญหาในการรับประทานนะฮะสามารถส่งมาได้ที่ 4221100 รวมไปถึงครับสามารถโทรเข้ามาพูดคุยใน
ช่วงสุดท้ายของช่วงสุดท้ายของรายการนะคะที่
รายการของเราใช่นะฮะ
025080144 นั่นเองนะจ๊ะโทรกันเข้ามาเยอะๆ
ใช่ เอาละช่วงนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อเลยดีกว่า
เกี่ยวกับเรื่องดวงหรือว่าโชคชะตานั่นเองนะจ๊ะ
ใช่เองนะฮะในช่วงนี้นะครับมาเริ่มต้นกันที่ราศีเมถุน
ใช่ค่ะ ราศีเมถุนเขาบอกว่าไง
เขาบอกนะฮะว่าช่วงนี้เนี่ยโดยรวมเลยนะฮะชาวราศีเมถุนนะฮะในปี 2557 นี้นะครับการดำเนินชีวิตเนี่ยจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นักนะครับมีเรื่องราวแล้วก็สิ่งใหม่ๆที่เข้ามาเรื่อยๆเลยแล้วก็จะทำให้ชีวิตของคุณนั้นแปรปรวนแล้วก็ไม่มีความมั่นคงนั่นเองส่วน้ที่จะต้องมีการระมัดระวังนะฮะคุณจะต้องมีการระมัดระวังในเรื่องของการพูด
โอ โห
การ
คำพูดคำจา
ใช่นั่นเองนะฮะหรือว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะมีการแตกหักกับเพื่อนร่วมงานนั่นเองครับ
อุ้ยน่ากลัวแบบเนี้ยก็ระวังให้ดีนะคะเกี่ยวกับเรื่องคำพูดนะคะราศีเมถุน
เนาะ อืม อืม
ต่อไปค่ะเป็นราศีกรกฎค่ะดวงของชาวกรกฎปีนี้นะคะเขาบอกว่าไม่ได้ดีมากนักนะคะผลตอบแทนต่างๆคุณจะได้รับกลับมาทั้งหมดขึ้นอยู่กับคุณทำตัวของคุณเองการปฏิบัติตนทั้งสิ้นนะคะ
อืม อ๋อ อืม
ข้อควรในการระมัดระวังนะคะก็คือต้องระมัดระวังในการทำงานเป็นพิเศษค่ะเพราะว่าถ้าเกิดคุณผิดพลาดไปนิดเดียวเนี่ยเรื่องคาดฝันเรื่องไม่คาดฝันเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นเลย
อืม อืม เออ อ๋อเหมือนเดินทางแบบผิดเส้นทางนิดเดียวอ่ะ
กึบ
กึบเลยตกสะพานเลยใช่ไหมอืม
ไปเลยใช่แล้วค่ะต้องเอาใจใส่สุขภาพมันมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเองญาติผู้ใหญ่หรือว่าคนใกล้ชิดเท่านั่นเองค่ะ
อืม ใช่แล้วเองนะฮะมาต่อกันที่ราศีต่อไปเลยนะฮะอันนี้เป็นราศีสิงห์นะครับเขาบอกว่าในปี 2557 นี้นะฮะคนที่เกิดราศีนี้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เยอะกว่าชาวบ้านเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดำเนินชีวิตการงานการเงินนะฮะแล้วก็เรื่องราวของความรักด้วยโดยรวมแล้วนะฮะดวงในปีนี้นะฮะเขาบอกว่าเหมือนจะดีนะ
ทำไมอ่ะ โอ้โห อืม
ถือว่าดีขึ้นดีขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาบางครั้งนะฮะ
มันจะดี อ๋อ
อาจจะแบบว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเจอเรื่องราวอะไรร้ายๆมาแต่ช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะเจออยู่แต่อาจจะผ่อนหนักให้เป็นเบานั่นเองนะฮะส่วนเรื่องของการระมัดระวังนะครับก็จะต้อง
อื ม
นี่เรื่องของการกินอาหารนะครับเพราะว่าอาจจะส่งผลนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักตัว
โอ้ย
เออ
ตาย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 
อันนี้มันเป็นอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าวิเคราะห์ออกมา
มันเป็นทุกคนนะ
มันเป็นทุกคนนะมันไม่ใช่เฉพาะราศีสิงห์อ๋อแบบบางทีคนที่กินเข้าไปไงแบบการย่อยการอะไรอย่างนี้เนี่ยมันผิดปกติไงก็อาจจะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของราศีด้วย
อืม อ่ะยัง <laughs> ธาตุลมธาตุอะไรอย่างนี้เนาะอ่ะเลยเปื่อยไป
เอ อ พอกินไปแล้วแบบไม่มีลมปราณไง
อันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลนะจ๊ะ
ใช่แต่อย่างพี่อย่างเงี้ยกินเสร็จปุ๊บก็ลมปราณมาเลยเออ
เออ อึ
ไม่ มาเป็นแบบเป็นฝักเขาเรียกเป็นฝักน่ารักน่ารัก
<laughs> อ๋อ มาเป็นฝั่งนะคะ
<laughs> อ่า
ต่อไปค่ะเป็นของชาวราศีกันนะจ๊ะเขาบอกว่าต้องเผชิญปัญหาจากความตึงเครียดค่ะต้อง
ครับ อืม
เอาชนะนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานความรักนะคะคุณเครียดเนี่ยคุณจะต้องตั้งสติไว้ให้ดีนะคะเพราะความเครียดเนี่ย
อืม
อาจจะเป็นแบบไม่ได้เป็นดังประสงค์เอาไว้อะ
อ๋อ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 
ก็คือแบบเราไม่ได้คิดเอาไว้ว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ
อืมอ่ะ
ข้อควรที่คุณจะต้องระมัดระวังค่ะมันตรวจสอบสุขภาพร่างกายอยู่บ่อยๆนะคะโรคประจำตัวอาจจะกลับมาอีกครั้ง
โอ้อันนี้นะฮะก็เป็นราศีกันนั่นเองนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยความเครียดเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทุกราศีใช่ป่ะแต่อันนี้อาจจะเป็นเขาเรียกว่ามันเซนซิทีฟอ่ะมันส่งผลโดยตรงนะฮะอันนี้เราไม่ได้เป็นพยากรณ์นะ
ทุกคน ใช่
แต่เราก็เอาข้อมูลมานะฮะเพื่อที่จะมาบอกเล่าต่อนะครับว่าราศีนี้เนี่ยเป็นยังไงอะไรยังไงนะมาต่อกันที่อีกหนึ่งราศีเลยละกันนะครับเป็นราศีตุลเขาบอกว่าราศีนี้เนี่ยถือว่าเป็นปีที่ดีมากโอ้ปรบมือให้เลยนะฮะ
โอ้ชีวิตเรียบง่าย
จริงๆเพราะว่าสำหรับชาวราศีตุลนะฮะทุกอย่างเนี่ยจะทำอะไรในปีนี้นะครับก็ทำไปแบบเรียบๆง่ายๆแล้วก็ได้ในสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้แต่ก็จะต้องมีเรื่องของการระมัดระวังด้วยเองนะฮะเรื่องของการเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุต่างๆนะครับซึ่งอุบัติเหตุต่างๆเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นนะครับรุนแรงในช่วงของกลางปีซึ่งจะต้องแบบระมัดระวังในเรื่องของการเดินทาง
อืม โอ้โห โอ้โห ถูกต้องค่ะยังไงนะคะชาวราศีตุลนะคะไม่ว่าจะเดินทางไปไหนนะคะตรวจสอบรถตรวจสือบสุขภาพตรวจสอบทุกอย่างให้ดีก่อนที่จะ
อืม อืม อ ม อืม พกพระด้วย
ถูก
ไปอุ่นใจไงอุ่นใจ
นะพระ คุ้มครองนะคะบางคนก็นับถือพระเยซูคริสต์นะคะก็อย่าลืมพกไม้กางเขนไปด้วย
เออ ใช่แล้วนั่นเองนะฮะกระเทียมได้ไหม
เอา
น้ำพริกน้ำปลา
อะไรอย่างนั้นเอาไปให้หมดแล้วก็ไปตามต่อไปค่ะเป็นราศีพฤศจิกจ้ะ
มะนาว เออ ใช่ <laughs> อืม
เขาบอกว่านะคะจะมีความวุ่นวายเข้ามาในชีวิตปีนี้เนี่ยทำให้โชคลาภของคุณเนี่ย
โอ้
เข้ามาโดยไม่คาดคิดเช่นกัน
อืมอ่า
มีทั้งความวุ่นวายแล้วก็มีทั้งโชคลาภนะคะเรียกได้ว่ามีทั้งสองอย่างรวมๆอยู่ด้วยกันนะคะข้อควรเรื่องระวังนะคะโรคช่องท้องข้อเข่ามีปัญหาอาจจะทำให้เกิดปัญหาในการดำเนินชีวิตค่ะ
อืม ครับ ชาลันเองนะครับอ่ะอันนี้นะฮะก็เป็นราศีพิจิกใช่ไหมอ่ะต่อมาราศีสุดท้ายเลยละกันนะครับราศีนี้ราศีธนูนะฮะก็บอกว่าอันนี้เนี่ยจริงๆใช่ของพี่เปล่าไม่รู้นะอ่ะเดี๋ยวอ่านไปก่อนเดี๋ยวดูนะฮะในปีนี้นะครับถ้าคุณเนี่ยทำงานอย่างมุ่งมานะอดทนนะครับไม่ย่อท้อต่อการทำงานคุณจะต้องประสบความสำเร็จเย้
ใช่จ้ะ เย้
Fighting แล้วก็ข้อควรระวังนะมาดูกันบ้างดีกว่านี่เสียงแผ่วเลยนะฮะเขาบอกว่าช่วงครึ่งปีหลังต้องดูแลสุขภาพด้านกระดูกกล้ามเนื้อให้มากเป็นพิเศษนะครับเพราะจะมีโอกาสที่จะเกิดอาการเรื้อรังจากการทำงานหนักนั่นเอง
ระวังให้ดีนะทำงานหนักนะ
ก็จริงนะ เราก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ปีนี้เนี่ยก็เป็นปีที่เขาเรียกว่าโอกาสมาแล้วแต่ปีที่ผ่านมาแย่จริงๆใครที่เกิดราศีธนูนะฮะอาจจะเป็นเหมือนกับใหม่ก็ได้เนาะอ่ะก็ถือว่าอันนี้นะฮะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
อืม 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 ส่วนบุคคลใช่แล้วค่ะยังไงนะคะก็ พิจารณากันดีๆ
ใช่ใช้วิจารณญาณนะฮะในการรับฟังรับชมเรานะฮะเราก็นำข้อมูลนะครับมาบอกกันด้วยนะฮะขอบคุณด้วยนะฮะสำหรับข้อมูลนะฮะที่
ใช่ค่ะ
www.module.com นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วจ้าเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเรามีหนังวันนี้เป็นวันพฤหัส
โอ้วันนี้วันพฤหัสลืมบอกคุณผู้ชมเลยนะฮะว่าวันนี้วันพฤหัสบดีนะครับหลายๆคนนะครับบอกว่า จะมีหนังมาอัปเดตไหมเพราะว่าใช่ช่วงปีใหม่เนี่ยหลายคนก็อาจจะกลับต่างจังหวัดไม่ได้มีเวลาไปอัปเดตหนังไงแต่เดี๋ยวช่วงหน้านะครับเรามีภาพยนตร์นะครับมาอัปเดตกันด้วยติดตามกันได้ในช่วงหน้าครับ
หนังเข้า